ผมสวัสดีครับ
ครับลุงพลครับวันนี้เนี่ยอะไรทำให้ลุงพลตัดสินใจที่จะลงไม้ลงมือกับน้องนักข่าวครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
สวัสดีครับผม อ๋อเหตุที่เกิดวันนี้แหละครับ
ครับ
ก็วันนี้ภาพที่มันออกไปคือผมแค่ขอถือไมค์กับน้องฟ้าครับที่เป็นนักข่าวอมรินทร์นะครับเพราะว่าผมเคยถือประจำผมก็แค่อยากจะถือไมค์เฉยๆครับ
แค่นั้นเลยเหรอฮะ
ครับก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าฟ้าน้องฟ้าก็สนิทกันอยู่แล้วครับเพราะว่าน้องเขาเคยมาทำข่าวที่บ้านกกอกก็หลายเดือนครับ
อืมอืมลุงพลแต่ตอนนั้นเนี่ยคือมันก่อนที่จะมีการขอไมค์โดยลุงพลเนี่ยนะครับคือมันมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นลุงพลไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ไม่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 มีครับไม่มีครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดเหตุผลแค่นี้เนี่ยนะครับทำไมลุงพลดู